สีหนุวิลล์จากเมืองชายทะเลสู่ศูนย์กลางสแกมโลก ถ้าย้อนไป 10 ปีก่อนนะครับ ถ้าใครบอกว่าสีหนุวิลล์เมืองชายทะเลในกัมพูชา จะกลายเป็นศูนย์กลางสแกมระดับโลก คงไม่มีใครเชื่อหรอกครับ ตอนนั้นนะครับมันคือเมืองพักร้อนแสนสงบของฝรั่ง น้ำทะเลใส หาดทรายขาวๆ เงินหยวนนะครับไหลเข้ามาเมืองนี้เหมือนน้ำทะเลขึ้น นักลงทุนจีนมาซื้อที่ดิน เปิดบ่อนคาสิโน โรงแรมหรู และอาคารสูงเต็มไปหมด ในไม่กี่ปีนะครับ เมืองชายทะเลกลายเป็นลาสเวกัสแห่งอ่าวไทย แต่เบื้องหลังแสงสีเสียงของคาสิโน คือเงามืดของธุรกิจผิดกฎหมาย การพนันออนไลน์คอลเซ็นเตอร์หลอกลวง ค้ามนุษย์ และการกักขังแรงงาน หลังโควิดนะครับทุกอย่างเนี่ยพังลง คาสิโนหลายแห่งปิดตัว แต่ไม่ได้หายไปเฉยๆนะครับ มันเปลี่ยนรูปโรงแรมร้างหลายแห่ง ถูกปรับเป็นศูนย์สแกม อาคารที่มีรั้วลวดหนาม กล้องวงจรปิด และเจ้าที่คอยเฝ้าไม่ให้ใครหนี มีแรงงานจากไทย ลาว เวียดนาม ฟิลิปปินส์ จีน ไปจนถึงเกาหลีใต้ ถูกหลอกมาทำงาน แชทคุย หลอกลงทุน ปั่นรักออนไลน์ บางคนหนีออกมาได้ เล่าว่า เขาเนี่ยให้พิมพ์หลอกเหยื่อวันละ 12 ชั่วโมง ถ้าไม่ถึงเป้าก็โดนช็อตไฟฟ้า ข่าวที่เขย่าโลก นักศึกษาเกาหลีเสียชีวิตกลางศูนย์สแกม เดือนตุลาคม 2025 นะครับ ข่าวจาก AP และ The Guardian รายงานว่า พักมินโฮ นักศึกษาเกาหลีใต้วัย 22 ปี ถูกหลอกให้ไปทำงานในกัมพูชา ก่อนถูกกักขัง และทรมานจนเสียชีวิต รัฐบาลเกาหลีใต้โกรธจัด สั่งห้ามพลเมืองเดินทางไปบางพื้นที่ของกัมพูชา รวมถึงสีหนุวิลล์ทันที พร้อมเรียกร้อง ให้รัฐบาลกัมพูชากวาดล้างขบวนการสแกมที่ฝังตัวอยู่ทั่วประเทศนะครับ ไม่นานหลังจากนั้นตำรวจกัมพูชาก็เปิดปฏิบัติการจับกุมครั้งใหญ่ จับได้กว่า 1,000 คน และส่งตัวชาวต่างชาติกลับประเทศจำนวนมาก แต่คนในพื้นที่บอกว่าแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งเพียงเท่านั้น ตามรายงานของ Financial Times เบื้องหลังศูนย์สแกมในสีหนุวิลล์คือกลุ่มทุนเชื่อมโยงกับบริษัทใหญ่ในจีน เช่น Prince Group ซึ่งถูกสหรัฐและอังกฤษคว่ำบาตรในเดือนตุลาคม 2025 เพราะพวกเขานะครับใช้แรงงานบังคับ และโกงเงินออนไลน์ทั่วโลกเป็นมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ บางคอมเพล็กซ์นะครับถึงกับมีห้องขังใต้ดิน และทีมบังคับใช้ที่คอยจับคนหนี เรียกได้ว่านะครับจากเมืองพักร้อนริมทะเล กลายเป็นนครแห่งอาชญากรรมดิจิทัลโดยสมบูรณ์ กัมพูชาพยายามล้างภาพแต่ก็ยากเหลือเกินนะครับ รัฐบาลฮุนมาเน็ตลูกชายของฮุนเซน พยายามล้างภาพสีหนุวิลล์ให้กลับมาเป็นเมืองท่องเที่ยวอีกครั้ง มีการจับกุมหรือศูนย์สแกมหลายแห่ง และร่วมมือกับจีน เกาหลีใต้และ UN เพื่อสืบสวน แต่คนในพื้นที่ยังพูดตรงๆว่าจะล้างเท่าไหร่ก็ไม่มีขาว เพราะว่าคนที่เคยเทายังอยู่ในระบบ เมืองที่เตือนใจทั้งอาเซียน สิ่งที่เกิดกับสีหนุวิลล์ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้โมเดลสีหนุวิลล์กำลังเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับในหลายพื้นที่ของอาเซียน ตั้งแต่สามเหลี่ยมทองคำในลาว เมียนมา ไทย เมืองตากอากาศในฟิลิปปินส์จนถึงชายแดนเวียดนาม มันเริ่มจากเงินลงทุนต่างชาติ การผ่อนกฎหมาย ธุรกิจเทา อาชญากรรมไซเบอร์ สูตรเดียวกันเป๊ะ สีหนุวิลล์เคยขายความสงบ ขายคลื่น ขายรอยยิ้ม แต่ตอนนี้ครับกลายเป็นสัญลักษณ์ของการพัฒนาโดยไม่มีการคุม เมืองที่รับเงินจากต่างชาติเร็วเกินไป จนลืมว่าความปลอดภัยของคนในสำคัญกว่าเงินทุน และสุดท้ายเมืองที่เคยมีทะเลสีฟ้า กลับกลายเป็นทะเลสีเทาที่สะท้อนเงาของอาชญากรรมระดับโลก สีหนุวิลล์นะครับไม่ใช่แค่เมืองในกัมพูชาอีกต่อไป แต่มันคือคำเตือนของทั้งอาเซียนว่า ถ้าเราปล่อยให้เงินเทามีอำนาจมากกว่ากฎหมาย วันหนึ่ง เมืองของเราอาจกลายเป็นสีหนุวิลล์อีกเมืองหนึ่ง